ครับที่รับชมกันอยู่นะครับศิษย์เอกหลวงปู่ทวดครับมังกรฟรุ๊ตตี้นะครับ พระเอกเกาหลีนี่เอง
รายการหาพี่ไปอยู่ แต่อยู่ดีแม่งบอกให้พี่เปลี่ยน แต่กี้ไม่ไหวตอนเวียงอ่ะ มันรู้เหนื่อยแล้ว
ขอบคุณไลค์รัวๆแชร์กันด้วยเด้อขอบคุณครับผม นะครับใครต้องการดูย้อนหลังนะครับหรือจะดูคลิปบางคลิปนะครับวิดีโอบางวิดีโอที่
เข้าอ่ะ
ในเพจไม่มีนะครับในไลฟ์ไม่มีนะครับ เข้าไปดูได้นะครับในช่อง YouTube นะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับ รักสิงโตเสียงกลองเหมือนกันนะครับแต่รูปโปรไฟล์ไม่เกี่ยวกับสิงโตมังกรเลย นะครับแต่ชื่อเดียวกันเนื้อหาเกี่ยวกับสิงโตมังกรเช่นกันนะครับ ที่เข้ามาใหม่สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ